ฉันต้องไปคืนหนังสือที่ห้องสมุดก่อน5 โมง ฝนตก อีห่าเฮ้ย ดูดิแดดออกมากเวอร์แต่ฝนตก เออ ดี มาทันอยู่นะ 4:30 เหมือนว่าจะหลงอีกแล้วเลย เยี่ยมหลงบ่อยเกินไปแล้วนะตอนนั้นมีหัวปีด้วย ฮัลโหล ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว แต่ไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ยไม่มีใครหลงเก่งเท่าฉันละ เมื่อวานก็หลง วันนี้กูก็หลงอีก เยี่ยม สู้เขาอีล่าหลังเนี่ย Such an amazing job มากๆนกเยอะมากแม่ สภาพตอนถึงบ้านโคตรพีกอะตัวแย่แกแก้มันโกะ